สวัสดีกับ200คนดูนะครับ ผมกลับมาบ้านมี ส่วนใหญ่จะมีเซอร์ไพรส์อะไรดีงวดนี้รัฐบาลก็ขอให้เข้าแล้วกันนี้ เพราะเวลากลับมาบ้านนะ จะมีสิ่งอะไรดีๆตลอดเลยเมื่อคืนนี้วันเป็นวันพระใหญ่ไม่พอแล้วเป็นวันออกพรรษาผมเห็นเลข3ตัวแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมา ไม่รู้ว่าจะมาอะไรไม่รู้ว่าจะมา เลขไทย หรือว่าลาวหรือว่าจะมาฮานอยวันนี้ขอ300คนดู ช่วยกันแชร์ก่อนครับใครพร้อมแล้วกด1ขึ้นมาใครแชร์แล้วกด1ขึ้นมาใครยังไม่แชร์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพจนี้เป็นเพจจริงนะไม่ปลอมนะครับไลฟ์สดนี้ผมจะเก็บไว้6 โมงนะครับใครมาดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ถ้าใครได้เลขฝันแล้วอยากเอาไปซื้อรัฐบาลออมสินธกส.นอยสามนอยหรือหวยอะไรก็ขอให้โชคดีนะแต่ว่าผมอยากให้เน้นหวยไทย ชอบเลขนี้มากแล้วมันบังเอิญ วันนี้ผมปล่อยชุดเต็มไปแล้วในกลุ่มนะครับขอ300คนดูใครพร้อมแล้วนะครับกด1ขึ้นมาแล้วใครยังไม่แชร์กดแชร์เราเนี่ยจะพูดให้ฟัง ผมฝันว่าเลขท้าย2ตัวล่างฟังดีๆนะผมฝันว่าเลขท้าย2ตัวล่างอ่ะมันออกเลขนี้แล้ว เห็นแบบชัดแจ๋วเลยจำไม่ได้ว่าเป็นเลขท้ายหรือว่าเป็นเลข3เลขรางวัลที่1อะไรเนี่ยแล้วรู้สึกว่า คือ น่าจะเป็นเลขรางวัลที่1หรือเปล่าวะเดี๋ยว เพราะว่ามันเห็น3ตัวไงมันเห็น3ตัวแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย ฝันเห็นตอนที่เขาแบบออกสลาก แต่ปรากฏว่าไอ้เลขที่ผมเห็นเนี่ยมันไปออกข้างล่าง แล้วปีนี้มันยังไม่ออกเลยสำหรับเลขตัวเนี้ยอยากให้มันออกอยู่นะแล้ว บังเอิญน่ะ มาฝันวันออกพรรษามันเป็นเลขปู่ย่าด้วยสวัสดีกับ383คนดู นะครับ383คนดูนะครับแนวทางผมปล่อยไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้คนเริ่มขึ้นมาแล้ว อยากให้มันออกอ่ะปีนี้มันยังไม่ออกครับอยากให้มันออกอยู่นะเพราะว่าเลขนี้เป็นเลขปู่ย่าเลยแหละเป็นเลขสวยเป็นเลขสวยแล้ว ซื้อแค่3กับโอ้ยจะ400คนดูแล้วป๊าดคุณเมืองหลาย คนดูเยอะ เป็นเลข3กับ ถ้า400คนดูผมแจกรัฐบาลเลยดีกว่ารอบเดียวจบ เอาไหมเพราะว่าไม่ต้องหลายๆรอบอยู่ จริง มาแจกรัฐบาลเลยเนาะเพราะว่ารอบเดียวจบเลยเพราะว่าจริง ทำงานเพราะว่าไม่ต้องหลายๆรอบอยู่ไงคนมันเยอะไงเผลอๆไหนๆก็ปล่อยไปเลยอ่ะ ผมจะให้ดูเลขฝันก่อนนะครับ เลขที่ผมฝันเมื่อคืนนี้ผมเห็น3ตัวนะมันเป็นเลขเบิ้ลหน้านะครับเลขคู่เบิ้ลหน้าอาจจะตรงใจใครหลายๆคนนะครับ ป้าดคนเบื้องหลาย เอาเป็นว่า ทั้งนอยทั้งรัฐบาลเลยปล่อยรวมกันเลยอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นเลขที่ผมฝันนะครับ779สวยไหมครับตรงใจใครไหม779นะเอาไปตัดเล่นก็จะได้7779นะครับได้แค่2ตัวเท่านั้นแต่ถ้ากลัวกลับหัวก็เล่น67เพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นเลขสวยนะผมบอกเลยเป็นเลขที่ผมฝันเมื่อคืนนี้นะครับฝันเห็น ใครจะไปซื้อลอตเตอรี่เลขนี้ก็ได้นะครับ779นะครับ779นะครับ779 779นะครับ ร่วมบุญกับไม่อีกแล้วขอบคุณมากครับเดี๋ยวเอาลอตเตอรี่มาให้ดูด้วยเอาไหมเอาลอตเตอรี่มาให้ดูด้วยเอาไหม500คนดูดันให้หน่อยได้ไหมทีนี้จะให้ชุดเต็มแล้วไหนๆว่าคนเยอะแล้วผมก็คือไม่อยากหลายๆรอบแล้วรัฐบาลงวดนี้ผมให้เด่น9นะกับเด่น1ผมฟัน9ใครออกไปก็อดละเพราะว่าไลฟ์สดนี้ผมจะลบทิ้งตอน6 โมงนะ มา เพิ่งทำวันนี้ครับรัฐบาลชุดเต็ม อันนี้รัฐบาลชุดเต็มนะ ตรงกับเลขผมเลย งวดนี้รัฐบาลนะครับให้เด่น9กับ1ฟัน9นะครับเจาะ9 4 1 6 1 7 1 8นะครับ3ตัวให้917นะ491เม็ดเดียวให้497นะครับอัดไปที่92แล้วก็97นะผิดถูกขออภัยนะครับ อันนี้เป็นรัฐบาลนะครับเป็นรัฐบาลเมื่อกี้ฮานอยให้ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น สลาก ใครจะไปซื้อตามซื้อได้ งวดที่แล้วนี่มีรางวัลนะครับสำหรับ อะไรนี่970ใครดูนี่ถือว่าโชคดีนะ ลอตเตอรี่งวดนี้ครับ
ที่ไม่มีวันเปลี่ยน
อันนี้คืองวดนี้นะใครจะไปซื้อตามก็ไปซื้อได้นะ งวดนี้จะมี49นะครับ49 52 95 25 59 88นี่เป็นเลขรถ เน้น29เลยงวดนี้กับ94คือชอบมากนะครับ คือชอบมากนะ งวดนี้ชอบ2992ใครอยากเน้นไปเลยนะครับ อันนี้คือเลขชุดเต็ม โอเคขอให้เฮงขอให้โชคดีขอให้ปังๆขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีนะครับเอาละ